อีกเทคโนโลยีหนึ่งเรื่องอากาศยานไร้คนขับคุณวัฒนะเรื่องโดรนเขามีการพูดคุยเพื่อที่จะผลักดันให้โดรนเนี่ยสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้กับบริบทสังคมไทย
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลในแวดวงข้าราชการ หรือว่าการที่เป็นผู้ประกอบการก็นำโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะคะ
ครับ
เรื่องนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารและการโทรคมนาคม เขาจัดสัมมนาพูดคุยกัน เป็นคณะกรรมาธิการจากทางวุฒิสภาค่ะ พูดถึงเรื่องการส่งเสริมการใช้ประโยชน์อากาศยานไร้คนขับเชิงพาณิชย์ งานนี้มีพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการ ก็เป็นประธานเปิดการสัมมนาค่ะพลเอกอนันตพรบอกค่ะว่า ก็เป็นไปเพื่อศึกษาทั้งเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับ หรือว่าโดรนเนี่ยว่าจะเอื้อประโยชน์ต่อการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งาน ทั้งราชการและผู้ประกอบการในแต่ละกรณีได้มากที่สุดแค่ไหน ที่ผ่านมาทางคณะกรรมาธิการเขาได้จัดนิทรรศการเรื่องนี้ ก็จัดขึ้นบริเวณหน้าห้องประชุมวุฒิสภาค่ะ ให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาศึกษากัน ส่วนตัวแล้วทางพลเอกอนันตพรบอกว่าเคยพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ยังเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีปัญหามีอุปสรรคอยู่คุณวัฒนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานกฎหมาย การขออนุญาตจดทะเบียนโดรนหรือก็ผู้บังคับโดรนนะคะ ยังคงยุ่งยากและซับซ้อนอย่างมากอยู่ ลองไปฟังเสียงของพลเอกอนันตพรพูดถึงความยุ่งยากและปัญหาตรงนี้กันสักนิดนึงค่ะ
2 วันที่ผ่านมานะครับ ทาง อนุกรรมาธิการเนี่ยได้จัดบูธที่หน้าห้องประชุมใหญ่ของวุฒิสภา ในการ ให้มาชี้แจงและให้มาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ โดรนนะครับในเชิงพาณิชย์ ก็มีบริษัท มาและก็มีผู้สนใจจำนวนมากนะครับ ผมเองก็ได้เข้าไปพูดคุย ก็พบว่ายังมีอุปสรรคหลายประการ ในการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของกฎหมาย นะครับ เรื่องของใบอนุญาต แล้วก็เรื่อง การขออนุญาตจดทะเบียนโดรนแล้วก็เรื่องของผู้บังคับโดรนนะครับยังมีปัญหาอยู่บางประการ นะครับ อาจจะมีขั้นตอนที่มากนะครับ หรืออาจจะยังไม่เหมาะสม เช่นผู้บังคับโดรนเนี่ยถ้าโดรนที่ต้องจดทะเบียนนะครับ จะต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ถ้า ปัจจุบันก็อาจจะมีผู้ที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีอายุน้อยลงนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็ต้อง สร้างความสมดุลระหว่าง เรื่องของความมั่นคง เรื่องของ ความรับผิดชอบด้วยนะครับ
จากมุมมองของทางประธานคณะกรรมาธิการเรื่องนี้ไปต่อกันที่หัวหน้าฝ่ายพาณิชย์ บริษัท AI and Robotics Ventures Company Limited นะคะหรือว่า ARV คุณอาทิตย์ชีวเกตค่ะ สรุปถึงการศึกษาที่ผ่านมาถึงเรื่องของอัตราภาษีแล้วก็มาตรฐานเกี่ยวกับโดรน เขาบอกว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศภาคีอนุสัญญาระบบ Harmonized หรือว่า Harmonized System HS นะคะ ก็ระบุเรื่องอัตราภาษีและพิกัดของโดรน รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่ใบพัดโครงสร้างส่วนประกอบ แล้วก็ชิ้นส่วนที่นำเข้ามาประกอบ เขาบอกว่าจะมีผลบังคับใช้ในอีกประมาณ 2 ปี 1 ปี 2 ปีนี้แหละค่ะ ก็คือปี 2565 ส่วนเรื่องความชัดเจนของอัตราภาษีเนี่ยบอกว่าจะเป็นไปตามมาตรฐานสากล แต่ก็ยังคงพบอุปสรรคอยู่แหละค่ะ ในเรื่องของการนำเข้าแบตเตอรี่ที่เป็นชิ้นส่วนประกอบหลักของโดรน เขาบอกว่ามันอาจจะก่อมลพิษได้นะคะสำหรับการนำเข้าแบตเตอรี่ ก็เลยมีความขัดข้องในเรื่องของประเด็นภาษีสรรพสามิตค่ะ โดยได้เสนอว่าควรจะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในไทยเนี่ยสามารถผลิตแบตเตอรี่เอง ถ้าทำได้เนี่ยจะช่วยลดต้นทุนการนำเข้าได้มากทีเดียวละค่ะ
หากพูดถึงโดรนนะครับเราประทับใจในวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา การบินโดรนสวยงามมาก
ค่ะ
นะครับเป็น 3 มิติเลยทีเดียว รวมไปถึงโดรนที่ใช้ในส่วนของการเกษตรนะฮะ
อ๋อ
ก็มีการพัฒนาไปทำเกษตรแปลงใหญ่ที่ทางรัฐบาลสนับสนุนนี่แหละรวมไปถึงเรื่องของการใช้โดรนในการท่องเที่ยวคุณสรันทร
ค่ะ ค่ะ
ภาพมุมสูงเนี่ยเป็นภาพที่เรายากที่จะเห็น
ใช่
ปัจจุบันนี้มีโดรนมาบินนะครับก็เห็นมุมกว้างและสวยงามจริงๆครับ
เรียกว่าเห็นความสวยงามในมุมแบบ Bird Eye View นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของ production ด้านบันเทิงหรือว่าด้านสื่อเท่านั้นแต่ว่าด้านอื่นๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นกัน
ครับ